ค่ะวันนี้มาอยู่ในเกม The Mask Singer Tiny Stage ค่ะ แล้วก็จะมาเล่นเกมนะคะจะพูดเร็วไป เอาอะไรดีวะ เล่นกัน เปิดเสียงสักหน่อย
แล้วก็ที่เดียว
แล้วคนที่คุณที่ถ้าทุกคนได้ยินเสียงสักอย่างที่มันดังในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยให้เธอหายไปอ๋อเพื่อนเล่นเองแหละอย่าไปยุ่งกับมัน เพราะว่าเป็นคนบ้าเกม The Mask Singer
เป็นแฟน
ใช่ถึงเขาเป็นแฟนคลับเลยแหละ แต่เขาบอกว่าเขาอยากไปเก่งแฟนพันธุ์แท้เป็นแฟน The Mask แฟนพันธุ์แท้ The Mask Singer
มีให้แค่เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมา
ทุกคนจะ รู้สึกว่าทุกคนได้ยินเสียงเขาใช่ไหม ขออภัยด้วยนะ
มีให้เพียงนิดน้อย
ของมิ้นท์ดังกว่า
ไงข้าวหอมแกแพ้ใช่ไหม แข่งกับเพื่อนว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน
121
ไอ้ข้าวหอมแกไม่กลับบ้าน6 โมงแล้ว
เสังคมไฮโซ
เออ
และจะเจอพี่ได้ก็แค่วงใน
ลาก่อนข้าวหอม ขอให้คุณไปอย่างสันติ และลาก่อนข้าวหอม ลาก่อนข้าวหอมสุดสวย ใช่ละนั่นไม่ผิดละ
ไม่เข้ากับ
กลับสู่ธรณีห้องรังไปพร้อมกัน
จะจบแล้ว
เราไปได้ครึ่งเพลงอยู่เลย
ฟังไปพร้อมกัน ไปพร้อมกัน
แสนแล้ว
ฮะเกือบแสนแล้วเหรอ ข้าวหอมอย่าถึง90,000แล้วใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
จนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แค่
เราคันชิ้นเดียวเสียหมดเลย
คนรักกันหวังต่างบางทีรักกันเพราะว่าหล่อสวยบางคู่รักกันเพราะว่าตีมวย
ฮะเรายังไม่เสร็จเลยอ่ะเพิ่งไปได้ครึ่งเพลงเลย
เยี่ยม แล้วพอดีมากเลย
อืม
นี่มา SS แล้ว เราได้ 38เราได้38เราขอ
ดีมาก SS
นี่ของ
เท่าไหร่วะ
95,000
โอ้
400 บาท เราของ
เราครึ่งเพลงที่7
90,000กัน
แล้วต้องเอาให้ได้ล้านอ่ะ ไม่ถึงหรอก
เรื่องที่พูดนะ ไม่ร้องหวย
เหรอ ส่วนน้ำหน้าข้าวหอม แก
หาหมวย
ยังได้คนอื่นแทน ข้าวหอมบอกมาดิแกได้อะไรบ้าง
Mask Singer let's go together we go เริ่มจากเราสองเรามาเริ่มจากคนสองคนมีกามเทพสองตนละแผลง 2.2 ธงชะตาฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะคนอยู่กับฉันและร่วมปลายชนะความจน
คนนั้นก็ไม่ใช่สองตนนั้น สองตน ถ้าเขาผิด คือคน จน
อดทนอีกนิดรักพี่นิดไม่ติดจานน้องหอยคนดีไม่ใช่แค่ราชการ
คนนี้คุณเตรียมเจอมีตัวอะไรบ้างวะของแก มีอีทโปงลางรู้สึกใช่ไหม
แต่พี่ก็ทนไม่เคย
พันหน้ากากไดโนเสาร์ อยู่กับฉันได้ไหมแกเท่าเป็นตายายไปวนสิ่งชายของดวงชีวัน
เดี๋ยว
ที่ยิ้มฟูงแบบนี้แกตรวจบนสุรีกลับสู่ธรณีฟัง ไปพร้อม กัน เราไปพร้อมกั
เอาที่ถ้าแกถ่ายไม่เห็นหน้าจอใช่ไหมแต่ไม่เห็นมือแกใช่ไหม
น ข้าวหอมเราได้100,000แล้ว
วีนั่นเก่งอ่ะ
<laughs> ชนะแล
ขี้เกียจ้น่าเล่นเล่นแบบไม่ได้นานแล้วเหรอ
ว
มันเคยเล่น มันก็ไม่กลับบ้านยังไม่เสร็จวะ
ไปนั่นสิ ลาก่อนข้าวหอม เราได้เยอะกว่าแก เยอะเยอะกว่าแกแกได้เท่าไหร่
ดูยูทูบอยู่ ไปเดี๋ยวดูบอลลงเสร็จได้ยัง
กลับก่อนค่ะบ๊ายบาย